สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ มาพ้อกับผมกับเขานะครับ กับช่องคนขยันนะครับบ่มีวันจนนะครับ อ่า มื้อนี้นะครับ เป็น มื้อที่เราจะมาเก็บเห็ดนะครับ เป็นวันที่ เจ็ดนะครับ หลังจากที่เราตัดใยมานะฮะ เมื่อวานนี้ผมก็เริ่มเล็มออกไปเนี่ยนะ เมื่อวานนี้ได้ประมาณบ่หลายนะครับ ได้ห้าโลนะครับ มื้อนี้ก็สิเก็บจริงนะครับ ว่าสิ มาเบิ่งกันครับว่าสิได้จักโลนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดโรงเห็ดเข้าไปเบิ่งก่อน ตอนนี้ก็ มืดแน่นะครับพี่น้องครับ ก็เป็นเวลาตีสามนะฮะ เพื่อสิตัดตีนเพื่อสิเล็มแล้วผมก็ต้องเก็บแตะเด็กแน่ นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวขอไปเบิ่งกันครับ ครับเพื่อนๆครับ ภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ก็ คือเห็ดฟางนะครับ ก็ออกบ่หลายปานใดนะครับ เพราะว่า เพราะว่า ผมบังคับบ่ค่อยให้ออกหลายนะฮะ ผมสิเน้นปริมาณดอก มากกว่านะฮะ เน้นดอกใหญ่มากกว่านะครับ ผมก็เลยบ่อยากให้ออกหลายปานใดนะครับ ก็ โอเคครับเพื่อนๆ ผมว่ามันพอเก็บแน่แล้วนะครับ ถ้าเก็บ สวยกว่านี้มันก็สิปาดตีนบ่ทันนะครับ ผมก็เลยต้องตื่นมาเก็บแต่เช้านะครับ ก็สิได้หลายอยู่ครับ ประมาณหลายโลอยู่ คิดว่า ประมาณสิบ สิบ ยี่สิบโลนะครับ เพราะว่ามันพอเก็บแหน่แล้วนะ คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณยี่สิบโลนะครับเพื่อนๆ นะฮะ การเก็บนะครับ วิธีเก็บนะครับ เก็บจั่งใด วิธีการเก็บเห็ดนะครับ ก็ สิอธิบายอย่างไรล่ะ นะฮะ โยกซ้ายโยกขวาแล้วก็ดึงนะครับ ดอกเขาจั่งสิบ่ซ้ำนะฮะ มาเบิ่งทางนี้กันครับ ก็ พอเก็บแล้วนะครับ พอเก็บเบิดแล้ว ซุมดอกใหญ่ๆนะครับ พอเก็บเบิดแล้ว นะครับ ก็ส่ำไก่ส่ำหน่วยไข่นะครับก็ ถือว่าโอเคนะครับเพื่อนๆ อย่าลืมนะครับถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ผมนะฮะช่องคนขยันนะครับ ไม่มีวันจนครับเดี๋ยวผมเก็บเห็ดนะฮะเดี๋ยวผมจะ ตอนปาดตีนแล้วเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งนะครับว่าได้จักโลนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บเห็ดก่อน ครับเพื่อนๆครับก็ ตอนนี้ก็เก็บแล้วนะครับเป็นเวลา ตีสี่กว่าๆนะครับตีสี่สิบห้านาทีนะครับก็ เก็บแล้วแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังปาดตีนกันนะครับ นะครับก็ ประมาณ ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณเก้าโลนะครับเพื่อนๆ ประมาณเก้าโลนะครับ ดอกเห็ดก็ใหญ่อยู่นะครับพอดี นะครับ ประมาณสองดอกขีดนะครับ ก็โอเคนะครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ผมนะฮะช่องคนขยันนะครับ ไม่มีวันจนนะฮะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอ ปาตีนเห็ดก่อนนะครับจะได้ไปส่งเพื่อนนะฮะ โอเคครับบ๊ายบายครับ ขอบคุณนะครับทุกคนทุกคอมเมนต์นะที่เข้ามาเบิ่งนะขอบคุณที่เสียสละเข้าเบิ่งคลิปบ่ อ่าแจ้งหรือว่า มืดแน่ก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับ เพราะว่ามันยังบ่แจ้งนะครับตอนนี้ก็เลยมัวแหน่จักหน่อย ขอโทษนะครับผมขอบคุณหลายๆครับ